สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเอาใจคุณตากันอีกค่ะ วันนี้คุณตาอยากกินแพนเค้กนั่นเอง ทำงานนอกบ้านเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้หิมะละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมกันคุยกันไปในคลิปค่ะ
เดี๋ยวก็มาคุยกันในช่วงที่ว่าเราทอดนี่เนาะค่ะเนาะ
ช่วงนี้ที่ฟินแลนด์นะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแต่ว่า
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
อากาศนะคะ อากาศแปรปรวนมาก คุณตาก็อยู่นอกบ้านทั้งวันค่ะ
สีสันสวยงาม
ก็เลยเรียกร้องบอกว่าอยากจะกินแพนเค้กนั่นเองค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ยายสนก็เลยจัดให้ค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา
แพนเค้กส่วนผสมนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋ายายสนจะใส่แป้งใส่น้ำใส่ไข่แล้วก็เหยาะเกลือไปนิดนึงค่ะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้ก็ตามสูตรสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะค่ะสามารถชิมได้นั่นเองค่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
ยายสนก็เทแป้งลงไปแต่สำหรับน้ำยายสนก็เอาที่ว่านี่แหละค่ะก็เห็นแบบนี้แหละค่ะ
ยายเข้าใจไอ อุ่น
เราก็คนดู เพราะว่าเราทำบ่อยแล้วเรากะว่าจะข้นจะเหนียวขนาดไหนอะไรอย่างกันนี้ เราก็ดูเอาด้วยตาเปล่าค่ะ เพราะว่าน้ำยายสนไม่มีตวงค่ะ แต่ใส่น้ำตาล เราทำประจำนะคะ ยายสนใส่น้ำตาลไป2ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองค่ะ แต่ใส่เกลือไหมใส่เกลือไปนิดนึงครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ถึงครึ่งช้อนชาด้วยซ้ำไปใส่นิดนึงพอมันกร่อยๆนะคะ แต่ไข่นะคะ ถ้าว่าเราใส่น้อยก็ได้ใส่ไข่ใบเดียวก็ได้ค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
แต่ยายสนอยากให้เขากรอบๆก็เลยใส่ไข่ไป 3 ใบเลยค่ะอัดลงไปเลยค่ะ
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
ถ้าคุณตาให้ทำใส่ไข่แค่ใบเดียวค่ะแต่อันนี้ยายสนใส่ไข่ไป 3ใบ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ไม่มีอะไรมากค่ะ มีเกลือ มีน้ำตาล มีน้ำมีไข่แค่นั้นเองค่ะก็ตีแป้งให้แตก
หลงรักกลิ่นอายฟินแล นด์ ดินแด
เสร็จแล้วก็พักแป้งเอาไว้1ชั่วโมงค่ะ
น ที่อบอุ่น
นั่นแหละค่ะ เหมือนคลิปที่ผ่านมายายสนตีแป้งเสร็จแล้วยายสนก็แอบไปนอน
งดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เพราะว่าถ้าเราทำเลยนะคะ พอตีแป้งเสร็จแล้วไปทอดเลย แป้งเขาจะนิ่ม นิ่มเกินไปบางทีเนี่ยทอดไม่เป็นแผ่นค่ะ ถ้าเราพักแป้งเอาไว้สัก ให้ถึง1ชั่วโมงหรือว่าเกือบชั่วโมงอะไรอย่างกันนี้จะดีค่ะ แป้งแพนเค้กนะคะ สามารถทำใส่ตู้เย็นเอาไว้ก็ได้ค้างคืนเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ขวดนั่นแหละค่ะ ใส่ขวดน้ำอัดลมของเรานั่นแหละค่ะ เอาไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ เวลาจะทอดเราก็มาเขย่าขวด แล้วก็ใส่กระทะทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ยากค่ะ อันนี้เราทำสูตรง่ายๆ สไตล์กินเองเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูโปรดของคุณตาอีกเมนูหนึ่ง เป็นอาหารว่างกินกับกาแฟเนาะค่ะเนาะ ทำแพนเค้กให้คุณตา ทอดนี่ก็นี่แหละค่ะ ได้7แผ่น8แผ่นแล้วถึงจะเรียกคุณตามากินเพราะว่า มันยืนเฝ้านะคะ ยืนเฝ้ากว่าจะเสร็จ แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นแล้วทีนี้มี2เตาคุณตาก็ให้เปิดแค่เตาเดียวพี่น้อง <laughs> ก็เลยยืนขาแข็งปวดน่องค่ะ ก็ นานๆเราจะทำให้กินสักทีนึงเพราะว่ากินแล้วมันอ้วนเนาะค่ะเนาะไหนจะเนยไหนจะน้ำ นี่แหละค่ะพวกแป้งพวกอะไรนี่ เมื่อก่อนทำให้แกกินบ่อยค่ะแล้วทีนี้พุงแกก็ใหญ่ออกใหญ่ออกอะไรอย่างกันนี่ตอนนี้ก็เลยห่างๆทำนิดนึง นานๆจะทำให้กินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้คุณตาก็ยุบตัวลงเยอะแล้ว อ้วนมากก็ไม่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าอะไรพวกไขมันอะมันจะเกาะตับอ่อนเพราะว่าตอนนั้นไขมันเกาะตับอ่อนแกเยอะก็เลยห่างๆมานิดนึงก็เลยนี่แหละค่ะคุณตาก็หน้าซีดหน้าเซียวลง เพราะว่าแกผอมลงนะคะเนาะคนมีอายุแล้วถ้าผอมก็จะดูแก่ไปเร็วนะคะ อย่างแต่ยายสนไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เข้าข้างเจ้าของก่อน ยายสนไม่เอาค่ะถ้ายายสนผอมกว่านี้หน้ามันจะตอบค่ะเพราะว่าเรามีอายุแล้วนะคะเนาะยายสนก็จะ60แล้วถ้าว่าเราอายุมากแล้วเราจะมาปล่อยให้เราผอมเหมือนเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะเมื่อก่อนอู้อยากจะแบบใส่เสื้อผ้าอะไรก็ขอให้มันหุ่นดีอะไรออกมาเอาไว้ก่อนอย่างกันนั้นนะคะเพราะว่าเรายังอายุไม่เยอะหน้ามันก็ยังไม่ตอบไม่เหี่ยวเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องเป็นเหมือนกันกับยายสนไหมยายสนคิดว่าตอนนี้ยายสนปล่อยตัวเลยค่ะคือว่าเขาจะอ้วนก็ช่างเนาะค่ะเนาะขอให้เรามีแรงขอให้เราได้กินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างกันนี้เมื่อกี้ก็รับเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปที่แล้วใครได้ชมมั่งที่ว่าแกงไอ้นั่นแหละค่ะไอ้ เขาเรียกอะไรโว้ยกุ๊กเกียแกงโว้ยกุ๊กเกียโว้ยกุ๊กเกียก็คือไอ้หญ้าฟันสิงโตนั่นแหละค่ะหญ้าฟันสิงโตนั่นแหละค่ะพอแกงกินเสร็จก็ คุณตาบอกให้ทำแพนเค้กให้ทำแพนเค้กมันจะต้องตีแป้งทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงขึ้นนะคะชั่วโมงหนึ่งก็ดีอันนี้ยายสนว่าชั่วโมงแหละพอตีแป้งเสร็จยายสนบอกคุณตาบอกว่าขอไปนอนสักงีบก่อนเดิมมันง่วงนอนง่วงจริงๆพี่น้องจ๋าเดี๋ยวนี้นอนปันเป็นเพราะว่ากลางคืนเรานอนไม่ได้นั่นเองอายุเรามากแล้วเนาะค่ะเนาะ ตื่นชอบตื่นตอนดึกๆแล้วก็นอนไม่หลับนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นโรคหูหอนด้วยก็เลย กลายเป็นนอนไม่หลับ ทีนี้พอตอนบ่ายอะไรอย่างกันนี่ก็ได้นอนสักงีบมันก็โอเคมันก็ดีขึ้น อากาศพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้มีแสงแดดตอนนี้ก็มืดลงหน่อยนึงแล้วเห็นเพื่อนบ้านกับคุณตาก็ยังอยู่นอกบ้านกันอยู่เลย พวกเราอยู่ <laughs> บ้านนอกพี่น้องขยันขยันเด้อทำไมถึงบอกว่าขยันเนี่ยหิมะละลายแล้วไม่ได้อยู่ในบ้านกันหรอก อยู่นอกบ้านกันอันนี้ก็ ต้องทำทุกวันต้องออกไปทำทุกวันค่ะงานบ้าน ตามรั้วตามอะไรก็ต้องเก็บให้หมด พวกขยะพวกหญ้าเศษหญ้าที่ว่าเศษดอกไม้ที่บ้านนั่นแหละค่ะมันแห้งมันอะไรเราก็ต้องไปกวาดไปเก็บ เดี๋ยวก็ดอกไม้ใหม่ก็จะมาแล้วค่ะทีนี้ ก็จะตกแต่งลานบ้านใครลานบ้านมันสวยใครสวยมันละอีทีนี้พี่น้องเอ๋ย ก็เหมือนกับ อยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะเหมือนกับแต่งแบบไม่ใช่ว่าแข่งขันกันนะเพราะว่าหน้าร้อนมันจะสั้นมากพวกเราก็จะแต่งว่าเอาที่ว่าให้สวยนะลานบ้านของใครก็ของมันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะก็จะพากันแต่งในช่วงนั้นแหละค่ะเพราะว่ามันหนาวมานานเนาะ <laughs> เก็บกดพี่น้อง เอาเก็บกดจริงๆดอกเด้อยายสนยังเก็บกดเลยพี่น้องเอ้ยบางทีอยากจะทำคลิปบ้าๆให้พี่น้องดูบางทีก็โอ๊ยอยากอายลูกอายหลานเนาะพี่น้องเนาะยายสนทำเป็นอยู่เด้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ต่อไปก็จะทำคลิปแบบสไตล์ของตัวเองนั่นแหละค่ะจะไม่มาเก่งไม่มา บางทีอะ นั่งพูดแบบไงล่ะ ดัดมั่งอะไรมั่งอย่างกันนี่ฟังเสียงตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเราจะต้องตามหาตัวเราให้เจอค่ะเพราะว่าทุกคนเนาะค่ะเนาะจะต้องตามหาตัวเองให้เจอเหมือนกับชีวิตครอบครัวบางทีบั้นปลายชีวิตเขาไปแยกทางกันเขาไปเลิกกันอะไรกันคือว่าบางคนบางท่านไม่ได้ทะเลาะกันเขาก็แยกทางกันไปเองเขาก็แยกกันอยู่ไปเองเพราะว่าคนที่นี่เนาะค่ะเนาะเขาตามหาตัวของเขาเจอนั่นเองค่ะตอนแรกเขายังไม่รู้ว่าอะไรแบบไหนจู่ๆแบบ ญาติของยายสนเหมือนกันค่ะลูกของ น้องสาวของคุณตานี่แหละค่ะเขาเลิกกันไปเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะเนาะในเมื่อเขาตามหาตัวเองเขาเจอเขาก็บอกกันเฉยๆบอกว่าแยกกันอยู่เถอะอย่างง้นอย่างนี้เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะอยู่ที่นี่คือว่าเขาตามหาตัวของตัวเองเจอแค่นั้นเองค่ะเขาก็อยากอยู่เป็นอิสระเป็นอะไรแบบนี้ นี่แหละค่ะก็ชีวิตแต่ละคนชีวิตแต่ละครอบครัวเนาะค่ะเนาะมันก็ว่ากันไม่ได้เนาะค่ะอย่างยายสนเหมือนกันทำคลิปทำไปทำมาบางทีอู้มามันอึดอัดเด้พี่น้องอยากเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวยายสนจะทำให้ดูเด้อพี่น้องเด้อบ้าอยู่เด้คนคนนี้ <laughs> ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครหรอกค่ะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครหรอกค่ะเราก็ทำตามที่สไตล์เราทำได้เนาะค่ะเนาะ มีเขาเรียกอะไรมีความรู้มั่งไม่มีความรู้มั่งถึงยายสนจะพูดแลบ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 อย่างกันนี้เหมือนไม่มีความรู้แต่ฝังอยู่ลึกๆถ้าพี่ๆน้องๆลูกๆคนไหน เขาเรียกว่ามีศีลมีศาสตร์ในการฟัง ยายสนจะพยายามใช้ศิลป์ใช้ศาสตร์ในการพูดนะคะเด้ออันนี้ก็เหมือนกันค่ะการที่เราทำอย่างกันนี้เราทำคลิปแต่ละคลิปยายสนจะแฝงอยู่ในความรู้ทุกคลิปเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็มาเล่าสู่ให้กันฟังถ้าคนฟังมีศีลมีศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อฟังลึกๆเด้อเด้อไม่เชื่อยายสนเอายายสนนี่ ให้ความรู้ไปทุกคลิปเด้อค่ะเด้อ ไม่มากก็น้อยแหละเพราะว่าไงการอดทนการเป็นอยู่การใช้จ่ายการใช้ชีวิตการกระทำอยู่ที่นี่เด้อค่ะเด้อเราจะ อยู่อย่างไรกินอย่างไรเราจะมาสื่อสารให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมเพราะว่าไงล่ะการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือเรื่องยากเหมือนยายสนเคยบอกนั่นแหละค่ะมาค่ะเดี๋ยวมากินด้วยกันเถอะ
นี่แหละค่ะอาหารของคุณตาคุณตาก็เอาผลไม้ใส่อย่างกันนี้แล้วแกก็กินนะคะ ก็เป็นอาหารโปรดของแกเราถึงเก็บผลไม้ไว้เยอะๆมากินกับคุณตาค่ะ
น้ำ คุณตาอร่อยค่ะของชอบ
โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเฮ้ยปากไกกิเล